ผมว่าจะไปเยี่ยมน้องคุณอยู่พอดี เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุยตรงนี้ก็ได้ เผื่อว่าพนักงานบางคนที่คอยรายงานข่าวเขาจะได้ยินไปด้วย จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
ดิฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ดิฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ผมเพิ่งรู้เรื่องน้องชายของคุณกับเจ้าพีทลูกชายของผม ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ส่วนเรื่องค่าเสียหายเดี๋ยวผมจะให้คมสันจัดการให้
เรื่องนั้นดิฉันว่าปล่อยให้เป็นตามกระบวนการของกฎหมายเถอะค่ะ แต่ที่ฉันมาวันนี้เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ท่านเป็นคนรับดิฉันเข้ามาทำงาน ตามมารยาทฉันก็ควรจะแจ้งให้ทราบ ฉัน ขอลาออกค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ